การลงทุนมีความเสี่ยงครับ หลายคนคงลงทุนกับไม่ว่าจะเป็นหุ้นบิตคอยน์ทุกวันนี้ที่เราเล่นกัน แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะลงทุนกับเบอร์มงคลครับ ถ้าจะลงทุนกับเบอร์มงคลนะครับง่ายมากเลยทุกวันนี้ แต่ประเด็นเนี่ยคุณควรจะซื้อศาสตร์ไหนล่ะที่เป็นเบอร์มงคลจริงๆที่เล่นในท้องตลาดจริงมีราคาจริงซื้อขายได้จริงอันนี้ถึงเป็นการลงทุนครับหลายคนครับเวลาเปลี่ยนเบอร์มงคลแล้วเนี่ยท่านจะมั่นใจได้เลยว่าชีวิตท่านจะดีขึ้นที่ท่านต้องการครับแต่มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดท่านถือเบอร์หนึ่งสองเบอร์ที่ท่านมีแล้วมันเป็นมูลค่าวันข้างหน้ามันสามารถนำกลับมาเปลี่ยนถ่ายเป็นเงินในก้อนที่อาจจะมากกว่าก้อนที่ท่านเคยซื้อไว้วันนี้ลงทุนซื้อเบอร์ ห้าหมื่น ผ่านไปอีก หกเจ็ด ปีมันกลายเป็นแสนห้า สองแสนเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นได้ในวงการเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้ว
ถ้าจะลงทุนกับเบอร์มงคลนะคะ ควรจะลงทุนยังไงคะ
คำถามนี้ดีครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องศึกษาให้ดีก่อนศาสตร์เบอร์มงคลก็เช่นเดียวกันครับถ้าซื้อผิดศาสตร์ซื้อผิดตัวเขาไม่มีมูลค่าจริงในท้องตลาดเนี่ยอันนี้ไม่ถือเป็นการลงทุนครับถือเป็นการแค่ซื้อเพื่อเบอร์มงคลความสบายใจของแต่ละบุคคลเท่านั้นเองอันนี้ผมให้ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเขาไว้กลางไว้ท้ายเนี่ยราคาตกนะต้องไว้หน้านะแล้วถ้าเกิดหน้าเนี่ยมีการเชื่อมด้วยศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ถึงอยู่ในหมวดที่ราคาสูงสุดนะถ้าท่านจะใช้เจ็ดแปดเก้าขึ้นหน้าก็จริงแต่ไม่มีเลขห้าผสมหรือไม่มีความสมบูรณ์ไม่มีเลขเสน่ห์ไม่มีอะไรมาผสมใส่เลขเสียเข้ามาตัวเดียวราคาก็จะยิ่ง drop นะไม่มีราคาเลยแม้แต่บาทเดียวต้องศึกษาก่อนครับหรือถ้าเอา make sure จริงๆก็เข้ามาที่ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับเราเป็นเพียงตลาดเดียวที่ผมใส่ความรู้ใส่ประสบการณ์ผมเพื่อทำให้ท่านปลอดภัยครับ
มันมีตลาดไหนอีกไหมคะ ที่เราใช้คำว่าเทรดเบอร์มงคลได้จริงๆเลย
ถ้าถามว่าตลาดไหนเทรดได้บ้างต้องบอกก่อนว่าจะเทรดได้ยังไงครับในเมื่อตลาดแต่ละที่ขายทุกศาสตร์ศาสตร์ผลรวมศาสตร์วันเดือนปีเกิดศาสตร์อาจารย์ท่านนู้นอาจารย์ท่านนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่มีราคาจริงในท้องตลาดก็คุยกันตรงๆว่าถ้าเกิดศาสตร์ยังไม่เป็นที่ยอมรับยังไม่มีการแย่งซื้อยังไม่มี demand supply จริงๆเนี่ยยังไงเบอร์มันมีมหาศาลครับราคามันจึงไม่ได้ขึ้นง่ายๆแต่ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาศาสตร์ของอาจารย์นิติกฤตย์ถูกยอมรับว่าเป็นศาสตร์ที่มีราคาจริงแล้วก็ถ้าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเอาตารางการดูเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นิติกฤตย์ไปชนในท้องตลาดจริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ราคาสูงสุดแสดงว่า supply demand มีจริงแน่นอนถ้าท่านถามว่าเฮ้ยเบอร์มงคลเนี่ยทำไมต้องตามอาจารย์นิติกฤตย์มันดีจริงหรือเปล่าก็ง่ายๆครับไปดูพ่อค้าเบอร์มงคลที่เป็นเบอร์มงคลแท้ๆไม่รวมเบอร์สวยไปดูเบอร์เขาไปดูเบอร์ภรรยาเขาลูกเขาพ่อแม่เขาครับเชื่อว่าร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องตลาดนี้ใช้ตามแนวทางอาจารย์นิติกฤตย์เพราะนั่นคือคำตอบว่าเบอร์มงคลศาสตร์นี้ดีจริงไหมทำไมถึงมีราคา
การเติบโตของเบอร์มงคลในท้องตลาดที่เราเห็นชัดๆค่ะในช่วงสามปีที่ผ่านมาได้ไหมคะ
จริงมันเติบโตมาสิบกว่าปีแล้วนะครับเติบโตทุกปีเมื่อกี้พี่บอกสามปีอาจจะสั้นไปงั้นผมขอบอกให้แบบชัดๆเช่นเบอร์เจ็ดแปดเก้า สองแปดเก้าห้าเบอร์นี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วอาจจะอยู่หลักหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองแต่ปัจจุบันขึ้นหลักแสนแน่นอนหรืออย่างชุด สี่ สองแปดเก้า สามหกห้า ย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว เบอร์นี้ผมว่าอยู่หลักพันมั้ง แต่ปัจจุบันก็ขึ้นหลักแสนแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านลงทุนถูกที่ถูกเวลาซื้อถูกตัวถูกจังหวะทำเงินให้ท่านได้แน่นอนครับ
เบอร์ไหนที่น่าจะมีอัตราการเติบโตที่ดีถ้าหากว่าวัดจาก สามถึงสี่ ปีที่แล้ว ปัจจุบันโอเค และในอนาคตน่าจะแพงขึ้นกว่านี้อีก
ถ้าสำหรับผมในช่วง สาม ปีที่กำลังเติบโตแล้วกำลังน่ามองก็คือเบอร์มังกรเบอร์เจ็ดแปดเก้ายังคงน่ามอง สองแปดเก้าน่ามอง เจ็ดแปดสองน่ามอง เหตุผลง่ายๆครับคืออย่าง เจ็ดแปดเก้า สองแปดเก้า เนี่ยมันอยู่ในจุดอิ่มตัวแล้ว ตอนนี้ตลาดมันเริ่มดาวลง เหมาะที่จะช้อนตอนนี้ครับกสทช.ไม่ออกเลขเพิ่มแล้ว เพราะปัจจุบันมี สองร้อย กว่าล้านหมายเลข ซึ่งประชากรไทยมี เจ็ดสิบ ล้าน เขาไม่ผลิตเพิ่มแล้วเพราะฉะนั้นอย่าง เจ็ดแปดเก้า สองแปดเก้า ก็ยังน่ามอง แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวรองที่ราคาถูกลงแน่ๆ แล้วมีอนาคตก็ต้องมองพวก เจ็ดแปดสอง หกสามเก้า สามสองเก้า สามสองแปด สามสองสี่ กลุ่มพวกนี้มีโอกาสเติบโตอีกครับ แต่ผสมผสานให้ลงตัวนะ ไม่ใช่บอกโอ้คุณทีบอกหน้านี้มันจะต้องโต มันไม่มีความสมดุล ไม่มีเลขห้ามาผสม ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ drop เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่าจะโตได้สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านอยากศึกษาไม่อยากถูกหลอก ท่านก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ได้ครับ เพราะตลาดของเราเป็นเพียงตลาดเดียวที่มีการตรวจสอบศาสตร์มงคล และมีการตรวจสอบราคา หากวันข้างหน้าผ่านไปอีก สี่ห้า ปีก็ตาม พอท่านใช้แล้วท่านเกิดเหตุว่าอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะปรับเปลี่ยนกลับมาเป็นเงิน ท่านก็สามารถนำกลับมาฝากขายที่เราได้ ซึ่งเราก็เป็นที่เดียวครับที่สามารถช่วยท่านประเมินราคาได้ บอกเลยว่าเบอร์มงคลยังคงน่าลงทุนอยู่ ยังไม่อิ่มตัวเหมือนตลาดเบอร์สวยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนพูดถึงเบอร์มงคล เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์มงคลยังไปได้อีกไกลครับ สำหรับใครที่อยากจะลงทุนกับเบอร์มงคล แล้วไม่อยากถูกหลอก อย่าลืมเข้ามาที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับ ตลาดเบอร์มงคลพร้อมใบการันตีครับ